ก็ขอโอกาสคณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูป เจริญพรญาติโยมพ่อขาวแม่ขาว ทุกท่านทุกคน ในค่ำคืนนี้ก่อนที่เราจะได้พักผ่อน จำวัดหลับนอน กับผมในฐานะ ประธานการจัดงาน อยู่ปริวาสกรรมและบวชชีพราหมณ์ ปีที่ 26 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ณ ธรรมสถานป่าช้าบ้านใหม่ บ้านใหม่ทรายทอง ตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นงานประจำปี สำหรับในคืนนี้ก็จะได้นำธรรมะ มาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง สัก 20-30 นาที ในเรื่องเกี่ยวกับความผูกพันความรักนะ ก็อยากจะมาแสดง ให้เราท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อจะได้เกิดข้อคิด ถึงความรักที่มันผูกพันจิตใจของ มนุษย์ของสัตว์ทั้งหลาย ให้ ติดอยู่ใน วัฏสงสาร จะต้องมาเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสิ้นสุด ความรัก ถ้าเรา พูดถึงลักษณะถึงความรักนะก็ จะมีอยู่สองอย่างนะ อย่างที่หนึ่งก็เรียกว่าความรักที่ประกอบด้วย ความใคร่ประกอบด้วยราคะตัณหา ความหึงหวงความผูกพัน ความยึดติด และก็ความรักอีกอย่างหนึ่งคือความรักที่ปราศจากความใคร่ ปราศจากกิเลสตัณหา ดังนั้นในวันนี้ก็จะพูดถึงความรักที่ มันประกอบไปด้วยกิเลสราคะตัณหา มันทำให้จิตใจของเรานี่ร้อนรุ่ม ถ้ามีความอยากได้ ความหึงหวง ความรัก ความผูกพันต่างๆเนี่ย มันบางทีก็เกิดโทษอย่างมากมายนะ อย่างในข่าวที่เราเห็นกัน แย่งของรักกัน แย่งแฟนกันนะ แย่งสามีภรรยากัน หรือว่าการนอกอกนอกใจซึ่งกันและกัน บางทีก็ถึงกับฆ่ากันนะ ไม่ได้คิดอะไรแหละ ถึงแม้จะมีลูกหลายๆคน บางทีพ่อแม่ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศ เกิดไปนอกอกนอกใจกันอยู่ทางโน้น หึงหวงกัน บางทีก็ฆ่าภรรยาตาย สามีก็ต้องติดคุก หรือบางทีก็ภรรยาฆ่าสามีตาย ตัวเองก็ต้องรับโทษติดคุก แล้วเป็นยังไงอ่ะ ลูกสองคนสามคนที่อยู่ทางบ้าน ก็คิดว่าพ่อแม่ไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว เอาไปมาก็ต้องกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติหรือว่าศึกษาธรรมะไว้บ้าง ความรักความใคร่ตัณหากิเลสต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะเพิ่งมีเฉพาะแต่มนุษย์ในปัจจุบันนี้เท่านั้นนะ มันมีตั้งแต่สมัยที่มีมนุษย์เกิดขึ้นนั่นแหละ พระพุทธเจ้าสอนศาสนานี่มา 2,500 กว่าปีเนี่ย ก็สอนเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้แหละ ให้เรารู้จักโทษภัยของมัน แล้วก็พยายามอย่าไปยึดไปติดกับมันจนเกินไป ความจริงถ้าเรามีปัญญาเนี่ย ความรักความใคร่ตัณหากิเลสต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอำนาจมีอะไรเหนือกว่าเรานะ ถ้าเรามีธรรมะเนี่ย ถ้าพูดไปก็เหมือนกับเราถูกกิเลสตัณหาถูกความรักเนี่ย เสี้ยมเขาให้รักกัน เสี้ยมเขาให้ชนกันนะ คือความรักมันมีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่เราเนี่ยไม่อะไรเลย แต่ถูกกิเลสตัณหาเนี่ย มันทำให้เราเมา ทำให้เรามัว ทำให้เรามืด แล้วก็ฆ่ากัน ตีกัน เบียดเบียนกัน เมื่อได้สติก็อยู่โน่นแหละ ในเรือนจำในห้องขัง ท่านสุนทรภู่ถึงได้ แต่งเป็นคำกลอนไว้น่าฟังนะว่า ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้เกิดในใต้หล้าสุธาธาร ขอพบพานพิศวาสไม่คลาดครา แม้เนื้อเย็นเป็นห้วงมหรรณพ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมรา เชยผกาโกสุมปทุมทอง เจ้าเป็นถ้ำอำไพขอให้พี่ เป็นราชสีห์สมสู่เป็นคู่สอง จะติดตามสามสงวนนวลละออง เป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป แม้นเป็นไม้ให้พี่นี้เป็นนก ให้ได้กกกิ่งไม้อยู่ไพศาล แม้เป็นนารีผลวิมลจันทร์ ขอให้ฉันเป็นพญาวิชาธร แม้นเป็นบัวตัวพี่เป็นแมลงภู่ ได้ชื่นชูสู่สมชมเกสร เป็นบารีพี่หวังเป็นมังกร ได้เชยช้อน ชมทะเลทุกเวลา แม้นเป็นถ้ำน้ำใจใคร่เป็นหงส์ จะได้ลงสิงสู่ในคูหา แม้นเนื้อเย็นเป็นเทพพระธิดา พี่ขออาศัยเสน่ห์เป็นเทวัญ ในญาติโยมทั้งหลายเราจะเห็นว่า ความรักเนี่ยมัน อะไรล่ะ มันอยากจะติดตาม อยากจะ เป็นคู่ครองกันทุกชาติไป อย่างที่เราบางคนเนี่ย เกิดชาติไหนก็ขอให้เป็นพ่อเป็นแม่กันอีก ให้เป็น สามีภรรยา เป็นผัวเป็นเมียกันอีก เป็นลูกเป็น หลานเป็น ลูกเป็นพ่อเป็นแม่กันอีก อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ย ไม่เห็นโทษของความรัก ความผูกพัน กว่าที่เราจะมาถึงวันที่อาลัยอาวรณ์กันถึงวันตาย ไม่รู้ว่าด่ากัน ตีกัน ประทุษร้ายกันมากี่ครั้ง หรือว่าต้องลำบากเพราะ การเจ็บการป่วยการหาอยู่หากินหา ข้าวหาเสื้อหาผ้าหาเงินหาทอง มาให้กันอยู่กันกิน มาเลี้ยงดูกันนี่ไม่รู้ว่าทุกข์ยากลำบาก เพียงใด แต่เราก็ไม่ได้คิดนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ลอง พิจารณาแล้วก็ กำหนดจิต ตั้งสติ สัมปชัญญะ พิจารณาดูให้มัน เห็นโทษ มันเป็นยังไง มัน มีความสุขมาก หรือว่ามีความทุกข์มาก มันมีความสุขน้อย หรือว่ามีความทุกข์น้อย หรือว่ามันมีความสุขมาก มันมีความทุกข์น้อย หรือว่ามันมีความทุกข์มาก และมันมีความสุขน้อย นะ เราก็ลองพิจารณาดู เราก็จะเข้าใจ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็อยากจะนำประวัติของพระเถระในสมัยครั้งพระพุทธเจ้า มาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง คือมีพระมหาเถระรูปหนึ่งนะ ที่เราท่านทั้งหลายก็ ทราบชื่อกันดี คือท่านพระมหากัสสปะเถระ ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสยกย่องสรรเสริญ เป็นผู้เลิศ ทาง ธุดงค์ เอตทัคคะในทางผู้ทรงธุดงค์เนี่ย ท่านพระมหากัสสปะนี่ประวัติของท่านก็คือ ท่านเป็นบุตรของ กบิลพราหมณ์ ตระกูลกัสสปะ ในบ้านมหาติฏฐะ แคว้นมคธ ชื่อเดิมของท่านก็คือปิปผลิ แต่คนทั่วไปเนี่ยมักจะเรียกท่านตามวงศ์ตระกูลว่า กัสสปะ เมื่อท่านอายุได้ 20 ปี ได้ทำการอาวหมงคล กับนางภัททกาปิลานี ซึ่งเป็นสาวงาม อายุ 16 ปี เป็นธิดาของพราหมณ์ตระกูลโกริยะ ณ เมืองสาคลนคร แคว้นมคธ คือท่านกล่าวไว้ว่า เมื่อปิปผลิมานพ อายุได้ 20 ปี มารดาบิดาได้ปรึกษากันว่าจะหาภรรยาให้แก่บุตรชาย จึงได้มอบเงินและทองให้แก่พราหมณ์แปดคน เพื่อสืบแสวงหาสาวงามที่มีฐานะเสมอกัน พราหมณ์เหล่านั้นเที่ยวสืบแสวงหาไปตามเมืองต่างๆ จนมาถึงสาครนคร ได้พบธิดาของ โกริยพราหมณ์นามว่า ภัททกาปิลานี วัย 16 ปี เป็นที่ถูกอกถูกใจยิ่ง จึงสู่ขอกับบิดามารดาของนาง ตกลงแล้วได้มอบสิ่งของเงินทองเป็นของหมั้น กำหนดวันอาวหมงคล แล้วกลับไปแจ้งข่าวสารแก่กปิลพราหมณ์ ปิปผลิมาณพได้ทราบข่าวสารนั้นแล้วรู้สึกไม่สบายใจ เพราะตนไม่มีความปรารถนาจะแต่งงาน จึงหลบเข้าไปในห้อง เขียนจดหมายบรรยายความประสงค์ของตนให้นางทราบว่า ตนไม่ปรารถนาจะแต่งงาน ขอให้นางเนี่ยจงแต่งงานกับชายที่มีชาติตระกูลเสมอกัน และอยู่ครองชีวิตคู่ด้วยความสุขสำราญเถิด ส่วนข้าพเจ้าจะออกบวช ทีนี้เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็มอบให้คนใช้สนิทกันเนี่ย นำไปส่งให้แก่นางภัททกาปิลานี ทีนี้ท่านว่าแม้นางภัททกาปิลานีก็มีใจตรงกัน และได้เขียนจดหมายซึ่งมีใจความเหมือนกัน มอบให้คนรับใช้นำไปส่งให้แก่ปิปผลิมาณพ บังเอิญคนถือจดหมายทั้งสองฝ่าย มาพบกันระหว่างทาง ทักทายปราศัยถามไถ่กิจธุระของกันและกันแล้ว ก็นำจดหมายทั้งสองฉบับนี้ออกมาอ่านดู ทราบความโดยตลอดแล้วฉีกทำลายทิ้งและเขียนจดหมายขึ้นมาใหม่ บรรยายความรักแก่กันและกันแล้ว นำไปส่งให้แก่เจ้านายของตน เนี่ยการอาวหมงคลระหว่างคนทั้งสองก็จึงเกิดขึ้น ทีนี้ภายหลังจากแต่งงานกันแล้วเนี่ย การครองคู่ของคนทั้งสองนั้น ไม่เหมือนสามีภรรยาคู่อื่นๆนะ เพราะสักแต่ว่าอยู่ร่วมห้องกันเท่านั้น ต่างก็ไม่มีจิตคิดจะร่วมสังวาสกัน แม้นเวลาจะขึ้นเตียงนอนก็ขึ้นกันคนละข้าง มีแจกันดอกไม้ตั้งอยู่ตรงกลางเตียง ตลอดระยะเวลาที่ทั้งสองอยู่ร่วมกันนั้น มิได้สัมผัสถูกต้องกันเลย จึงไม่มีบุตรหรือธิดาสืบตระกูล เมื่อบิดามารดาถึงแก่กรรมแล้ว ทรัพย์สมบัติและหน้าที่การงานทุกอย่างจึงเป็นภาระของสองสามีภรรยาหนุ่ม และเนื่องจากตระกูลทั้งสองเป็นตระกูลมหาเศรษฐีมีทรัพย์มาก เมื่อรวมสองตระกูลเข้ากันเป็นตระกูลเดียวกันแล้วนี่ ท่านว่าทรัพย์สมบัติก็ยิ่งมากมายมหาศาล มีสัตว์เลี้ยงและคนงานจำนวนมาก สองสามีภรรยาต้องบริหารสั่งการทุกอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่ปิปผลิมาณพกำลังตรวจดูทาสและกรรมกรทำงานอยู่ในไร่นา ได้เห็นนกกาจิกกินสัตว์น้อย มีไส้เดือนเป็นต้น รู้สึกสงสารและสลดใจที่สัตว์เหล่านั้นต้องตายเพราะตนเป็นเหตุ ส่วนนางภัททกาปิลานีผู้เป็นภรรยา ก็ให้คนนำเมล็ดถั่วงาออกมาตากที่ลานหน้าบ้าน เห็นหมู่นกกามาจิกกินตัวหนอนและแมลงต่างๆ ก็เกิดความสงสารและสลดใจเช่นกัน เมื่อสองสามีภรรยามีโอกาสอยู่กันตามลำพัง ได้สนทนาถึงเรื่องความในใจของกันและกันแล้วเนี่ย จากนั้นทั้งสองก็มีความคิดตรงกันว่า ผู้อยู่ครองเรือนแม้จะไม่ได้ลงมือทำการงานเอง แต่ก็ต้องคอยรับบาปที่ทาสและกรรมกรทำให้ จึงเกิดความเบื่อหน่ายเพศฆราวาส พร้อมใจกันสละทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ญาติและบริวาร ส่วนทั้งสองสามีภรรยาก็พากันออกบวช จัดหาผ้ากาสาวพัสตร์และบริขารพากันปลงผม แล้วครองผ้ากาสาวพัสตร์ อธิษฐานเพศบรรพชิตบวชอุทิศต่อพระอรหันต์ในโลก แล้วเดินร่วมทางกันไป พอถึงทางสองแพร่งจึงแยกทางกัน ปิปผลิไปทางขวา ส่วนนางภัททกาปิลานีไปทางซ้าย นางเดินทางไปพบสำนักปริพาชกแล้ว ได้เข้าไปขอบวชในสำนักนั้น เนื่องด้วยขณะนั้น พระผู้มีพระภาคยังไม่ได้ทรงอนุญาตให้สตรีบวชในพระพุทธศาสนา ต่อเมื่อพระนางประชาบดีโคตมีได้บวชแล้ว นางจึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระเถรี ศึกษาพระกรรมฐาน บำเพ็ญวิปัสสนา ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ทีนี้กล่าวถึงปิปผลิมาณพ เมื่อท่านอุปสมบทแล้ว ทำความเพียรไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ หลังจากอุปสมบทได้ 8 วัน หมู่ภิกษุญาติโยมทั้งหลายรู้จักท่านในนามพระมหากัสสปะ ท่านได้ช่วยรับธุระอบรมสั่งสอนพระภิกษุและพุทธบริษัทอื่นๆ จนมีภิกษุเป็นบริวารจำนวนมาก แล้วท่านยังมีปกติสมาทานธุดงค์3ประการอย่างเคร่งครัด คือ 1. การถือนุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัตร 2. ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร 3. ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร นี่พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ทรงธุดงค์ แล้วก็ในคัมภีร์พระสาวกนิพพานกล่าวไว้ว่า พระมหากัสสปะเถระเจ้าเนี่ยเมื่อทำหน้าที่เป็นประธานในการทำปฐมสังคายนาแล้ว ได้พักอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร กรุงราชคฤห์ ดำรงธาตุขันธ์อยู่จนถึง120 ปี ก่อนที่ท่านจะนิพพาน1 วัน ท่านได้ตรวจดูอายุสังขารของท่านแล้วทราบว่าจะอยู่ได้อีกเพียงวันเดียวเท่านั้น ท่านจึงประชุมบรรดาภิกษุผู้เป็นศิษย์ของท่าน แล้วให้โอวาทเป็นครั้งสุดท้าย สั่งสอนภิกษุผู้ยังเป็นปุถุชนมิให้เสียใจกับการจากไปของท่าน ให้พยายามทำความเพียรและอย่าประมาท แล้วพระเถระก็เข้าถวายพระพรลาพระเจ้าอชาตศัตรู จากนั้นท่านได้พาหมู่ภิกษุไปยังภูเขากุกุฏสัมปาตบรรพต แสดงอิทธิปาฏิหาริย์และให้โอวาทแก่พุทธบริษัทแล้ว อธิษฐานจิตขอให้ภูเขาทั้งสามลูกมารวมเป็นลูกเดียวกัน ซึ่งในภูเขาทั้งสามลูกนั้น มีภูเขาเบพาลบรรพตซึ่งเป็นสถานที่ทำปฐมสังคายนารวมอยู่ด้วย แล้วท่านก็ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน ณ ที่นั้นท่านยังอธิษฐานจิตว่าขอให้สรีระของท่านยังคงสภาพเดิมไม่สูญสลาย จนกระทั่งพระศาสนาพระศรีอริยเมตไตรซึ่งจะมาถึงในกาลข้างหน้า ซึ่งพระองค์จะพาหมู่ภิกษุสงฆ์มายังภูเขากุกุฏสัมปาตบรรพตแล้ว ยกสรีระของพระมหากัสสปะเถระเจ้าวางบนพระหัตถ์ขวาชูขึ้นประกาศสรรเสริญคุณของพระเถระแล้ว เตโชธาตุก็จะเกิดขึ้นเผาสรีระของท่านบนฝ่าพระหัตถ์ของพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้านั่นเอง อันนี้ที่พูดให้ฟังก็คือ อยากจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ ว่าความรักในบุคคลใดกล้าที่จะสละ เหมือนกับท่านพระมหากัสสปะเถระเจ้า ที่ได้นำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังนี้ ก็จะเกิดเป็นการลด การเวียนว่ายตายเกิดไปได้พอสมควรนะ เหมือนกับภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่ท่านบวชจนถึงได้มรณภาพในผ้าเหลืองเนี่ย ถือว่าท่านมีบุญมีกุศล มีความอดทนในการประพฤติปฏิบัติรักษาพรหมจรรย์ได้ดีเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นในคืนนี้ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลา ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่มีความขยันหมั่นเพียร มีขันติความอดทน ตั้งใจประพฤติปฏิบัติทำความเพียรกันมา ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์เป็นญาติเป็นโยมเนกขัมมจารีเนกขัมมจารินีก็ตาม ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยกุศลคุณงามความดี บุญบารมีที่ท่านได้สั่งสมอบรมมา จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติปัญญา รู้ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จนสามารถยกตนเองออกจากกองทุกข์ บรรลุถึงบรมสุขกล่าวคืออมตะมหานิพพาน โดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ